สวัสดี
สวัสดีค่ะ แก้มค่ะ
อายค่ะ บริษัทปิ่นทองกรุ๊ปค่ะ และในตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยธนบุรีนะคะ ในโครงการของขวัญปีใหม่จากใจกระทรวงแรงงานค่ะ
ใช่ค่ะ ภายใต้แนวคิดฝึกฟรีมีทักษะชนะอุบัติภัยใส่ใจแรงงานค่ะ โดยงานนี้นะคะน้องอายเขาได้รับความร่วมมือจากสามภาคส่วนกันเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โหมีภาคส่วนไหนบ้างคะเนี่ย
ภาคส่วนแรกนะคะก็คือสวัสดิการคุ้มครองแรงงานค่ะ ภาคส่วนที่สองนะคะก็คือมหาวิทยาลัยธนบุรีค่ะ และภาคที่สามนะคะสำคัญมากๆ คือบริษัทปิ่นทองกรุ๊ปของเรานั่นเองค่ะ
โอ้โห มาทั้งสามภาคส่วนเลยนะคะ
อ่าใช่ค่ะ เพราะว่าเขาจัดทำโครงการนี้ขึ้นเพื่อมอบของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะคะ
อืมค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ปีนี้นะคะเป็นปีแรกเลยค่ะ ที่บริษัทปิ่นทองกรุ๊ปนะคะ ได้จับมือกับมหาวิทยาลัยธนบุรีนะคะ จัดฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษามานะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งแบบอยากให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศภายในงานกันค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรตามไปดูกันค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะพี่แก้มบรรยากาศภาพบรรยากาศข้างบน
โอ้โหทฤษฎีความรู้แน่นมากๆเลยอะค่ะ แต่พี่ได้ยินมาว่าเขาไม่ได้มีแค่ภาคทฤษฎีอย่างเดียวใช่ไหมคะน้องอาย
ใช่ค่ะ เราก็ยังมีภาคปฏิบัติอีกด้วยนะคะค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ไม่ใช่มีแค่การอบรมอย่างเดียวนะคะ เรายังมีการจัดบูธต่างๆอีกนะคะ
โอ้ยพี่อยากรู้แล้วว่าว่าบูธต่างๆนี่คือมีอะไรบ้าง
ทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว พี่แก้มพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีบูธอะไรกันบ้างค่ะ
ค่ะมาถึงบูธแรกของเรากันแล้วนะคะน้องอายพี่ต้องบอกก่อนเลยว่าบูธเนี้ยเป็นงานบริการด้านวิศวกรรมความปลอดภัยที่เขาเนี่ยยกอุปกรณ์ safety ต่างๆนะคะมาจำหน่ายในงานนี้กันเลยทีเดียว
อือหือ มาให้ความรู้และแถมยังมาจำหน่ายอีกนะคะ และถ้าสมมติจะให้พวกเราสองคนนะคะ พูดเกี่ยวกับรายละเอียดสินค้านะคะ หรือว่าให้ความรู้เราก็คงทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเชิญผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้ในทางด้านนี้ดีกว่าค่ะ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ พี่พรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแก้มและน้องไอค่ะ อันนี้เป็นบูธอุปกรณ์
ค่ะ
safety นะคะ อุปกรณ์ พี พี อี นะคะ ที่เรานำมาเปิดบูธวันนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องเข็มขัดพยุงหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็น back support ซึ่งเราผลิตเองจำหน่ายเองนะคะ ก็จะมีไซส์ตั้งแต่ S M L เอ็กซ์ แอล ค่ะค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องหมวกนิรภัย anti-knock ปรับหมุนกับปรับเลื่อนนะคะ สีก็จะมีหลากหลายนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นเรื่อง earplug earmuff นะคะ ถ้าเกิดในโรงงานผลิตลูกค้ามีเสียงดัง เราก็จะเสริมด้วย earplug กับ earmuff คู่นี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นหน้ากากคาร์บอนนะคะ หน้ากากคาร์บอนนี่เอ่อจะกันกลิ่นนะคะ แล้วก็กันฝุ่นได้เอ่อแว่นตาจะมีเลนส์ใสเลนส์ดำนะคะ แล้วก็เลนส์ทรงสปอร์ตก็จะมีสีชานะคะ แล้วก็สีดำแล้วแต่ลูกค้าเลือกค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องตัวเอ่อถังดับเพลิงค่ะ ถังดับเพลิงก็คือจะมีตั้งแต่ ห้า ปอนด์ สิบ ปอนด์ สิบห้า ปอนด์ แล้วก็ ยี่สิบ แล้วก็ถึง ห้าสิบ เป็นรถเข็นนะคะ ในส่วนเรื่อง ซี โอ ทู กับสารเหลวระเหย non ซี เอฟ ซี เนี่ยแนะนำใช้ในออฟฟิศนะคะ แล้วก็ส่วนไดเคมีแห้งแนะนำเป็นที่โล่งๆ แล้วก็สินค้าที่ไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็ถังเขียวเนี่ยจะมีน้ำยาฮาโลตอนแท้นะคะ ก็จะเป็น เอ บี เอฟ เอฟ ซี เนี่ย ตัวนี้สามารถใช้ดับไฟฟ้าได้ แล้วก็เพลิงประเภท เอ บี ซี ได้นะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องงานวิศวกรรมนะคะของ พี เอ็ม ซี ก็จะมีเรื่องการตรวจเครนนะคะ ตรวจลิฟต์ไฟฟ้าอาคารนะคะ แล้วก็ตัวตรวจห้องเย็นนะคะ แล้วก็ boiler
ต้องขอบคุณพี่พรมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขนาดบูธแรกนะคะพี่แก้มความรู้เรายังแน่นกันขนาดนี้เลยนะคะ
อ่าใช่ อันเนี้ยเดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกน้องอายก่อนว่าบูธเนี้ยเป็นบูธงานสิ่งแวดล้อมที่เขาเนี่ยได้นำความรู้ดีๆมาบอกกับเพื่อนๆในงานกันเลยนะ
ค่ะ
เป็นความรู้เกี่ยวกับการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ เช่น เสียงความร้อนแล้วก็ฝุ่นละอองหรือสารเคมีนะคะ มาให้เพื่อนๆศึกษากันค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญพี่เขาออกมาเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะสอบถามนิดนึงนะคะว่าบริษัทปิ่นทองของเรานะคะมีตรวจสอบสิ่งแวดล้อมอะไรได้บ้างคะ
อ่าสำหรับตอนนี้นะครับ บริษัทปิ่นทองกรุ๊ปของเรานะครับ จะมีการตรวจวัดสิ่งแวดล้อมอยู่ใน สาม ด้านนะครับ ก็จะเป็นทางด้าน Workplace Ambient และก็ Stack นะครับ อันนี้ที่เราเห็นที่ตั้งอยู่นี้ก็คือเครื่องตรวจวัดเสียง จะใช้ตรวจวัดเสียง แปด ชั่วโมง เป็นการตรวจวัดเสียงในพื้นที่การทำงานนะครับผม และในส่วนของตัวนี้เป็นการตั้งเครื่องตรวจวัดสารเคมีในพื้นที่การทำงาน ในเครื่องมือตัวนี้นะครับเขาจะเรียกว่า lux meter ใช้เป็นเครื่องตรวจวัดแสงว่าแสงสว่างในการทำงานเหมาะสมหรือเปล่า ส่วนตัวนี้นะครับผมอ่าสองตัวนี้จะทำงานลักษณะเหมือนกัน คือการตรวจวัดฝุ่น ตัวนี้จะเป็นฝุ่นพื้นที่ที่ใช้ตรวจวัดภายในพื้นที่โดยรอบบริเวณทำงาน ส่วนตัวนี้จะเป็นฝุ่นขนาด สองจุดห้า ซึ่งใช้ตัวตรวจวัดติดตัวกับพนักงาน
ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ตรวจวัดความร้อนในการทำงานนะครับ มันจะคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์การทำงานเป็นแคลอรี่ออกมาด้วยครับ
ขอบคุณมากมากค่ะกับความรู้แน่นๆในวันนี้นะคะ
ขอบคุณนะคะ <laughs> และเดี๋ยวเราจะไปบูธต่อไปกันเลยนะคะ
ไปค่ะ ค่ะมาบูธถัดไปกันแล้วนะคะน้องอายบูธนี้เนี่ยสำคัญไม่แพ้กันเลยเพราะว่าเขาอ่ะได้รวบรวมผลิตภัณฑ์สุขอนามัยแล้วก็สุขภาพความงามอ่ะมาไว้ที่บูธนี้กันแล้วนะคะ
อืมซึ่งในบูธนี้จะมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะในส่วนของผลิตภัณฑ์สุขาอนามัยนะคะ ก็จะมีเจลล้างมือ สเปรย์แอลกอฮอล์ยาสระผม น้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็มีสบู่เหลวอนามัยค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับจากบริษัทปิ่นทองกรุ๊ปครับผลิตภายใต้แบรนด์อามาต้านะครับผมตัวนี้ตัวแรกครับอ่าเป็นครีมบำรุงผิวหน้าของอามาต้าที่มีส่วนผสมของน้ำมันของอะโวคาโดแล้วก็ว่านหางจระเข้นะครับส่วนต่อมาเป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้านะครับตัวนี้ใช้สารสกัดจากดอกดาวเรืองนะครับทำให้ผิวหน้านั้นเต่งตึงกระชับลดรอยดำแล้วก็รอยด่างนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ครับผมตัวนี้นะครับเซรั่มบำรุงรากผมหรือว่าเป็นเซรั่มกระตุ้นรากผมนะครับตัวนี้มีส่วนผสมของโสมขิงครับช่วยกระตุ้นให้เส้นเลือดหรือว่าระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นทำให้ผมดกดำงามนะครับผมส่วนต่อมาก็จะเป็นโลชั่นทาผิวนะครับตัวนี้เป็นกลิ่นของ Flower Rose นะครับเทศกาลนี้คือใช้สารสกัดจากดอกกุหลาบนะครับตัวนี้ดีมากทำให้ผิวชุ่มชื้นนุ่มแล้วก็ไม่เหนอะหนะครับผมต่อมานะครับตัวสุดท้ายของเราก็คือเป็นครีมกันแดดนะครับสำหรับทั้งหมดที่ผมกล่าวมานะครับผลิตภัณฑ์ของพวกเรานั้นได้รับรองอย.และทางเรามีห้องแลบที่ผ่านการรับรองจากโรงงานเรียบร้อยนะครับ
ถ้าใครสนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์สุขอนามัยนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ จี เอ็ม ซี เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ตอนนี้เรายังจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจอเมต้าเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ ทิ้งเพจไว้ด้านล่างนี้ให้แล้วนะคะ อย่าลืมกดเข้าไปติดตามกันนะคะ ค่ะ แล้วบูธต่อมานะน้องอายอ่าบูธนี้ก็คือเขาเนี่ยได้นำความรู้เกี่ยวกับการติดตั้งแอร์ไฟฟ้าแล้วก็อบรมอับอากาศนะคะ มาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ศึกษากัน
อ
อืม
ืมแต่ถ้าสมมติจะให้พวกเราสองคนพูดก็คงไม่รู้เรื่องนะคะ
ใช่
ไม่รู้เรื่องนะคะ
ใช่ อบรมอับอากาศนะคะ อบรมอับอากาศนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเชิญผู้เชี่ยวชาญมาอธิบายดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ อาจารย์ ไม่ทราบว่าวันนี้อาจารย์ได้นำอุปกรณ์ใดๆมาสาธิตบ้างคะ
อ้อก็จะมีเรื่องของไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่งนะครับ เป็นการสาธิต เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าภายในบ้าน
ค่ะ
นะครับ อันที่สองเลยก็คือเรื่องของเครื่องปรับอากาศนะครับ เป็นการสาธิตการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ระดับหนึ่งทั้งคู่เลยนะครับ ก็เป็นเรื่องของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ที่ ให้ช่างไฟฟ้าและก็ช่างแอร์นะครับ เข้าทดสอบค่าความรู้ความสามารถได้ เป็นไปตามกฎหมาย เพื่อจะทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็มี
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
เดี๋ยวเราไปบูธนันทนาการกันบ้างดีกว่าค่ะ ไปร่วมกิจกรรมกันดีกว่า
โอเค งั้นไปกันเลยค่ะไป
อ่ะค่ะก็หลังจากที่วันนี้นะคะ เราไปรับความรู้มาแน่นๆแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธนันทนาการนะคะ เป็นบูธกิจกรรม
อื
แต่ว่าบูธนี้พี่แก้มก็น่าจะชื่นชอบนะคะ
ม
เพราะว่าไม่ได้มีแค่เล่นเกมอย่างเดียวอะนะคะ
บูธอะไรคะ อ๋อมีอะไรอะคะ
แจก โอ้โหมีแจกของรางวัลค่ะ
อย่างนี้ต้องไปรวบแล้ว
โอ้โหรวบหรือร่วม
ร่วมร่วมกิจกรรมนะคะ
อ๋อคิดว่ารวบเอากิจเอาของรางวัลมาหมดเลยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาให้พี่ๆเขาแนะนำดีกว่าค่ะว่าบูธนี้มีกิจกรรมอะไรค่ะ
อืมไปค่ะสวัสดีค่ะคุณจัน
จ้า อันนี้จะเป็นในส่วนของบูธเกมเหนื่อยน้อยแต่เหนื่อยนาน วิธีการเล่นก็คือเราจะมีพัดให้ผู้ร่วมเกมอะค่ะสองอัน ซึ่งสามารถใช้ทับกันได้เลย แล้วก็อ่ามีเวลาให้ สามสิบ วินาทีค่ะในการพัดเพื่อให้กังหันมันปั่น แล้วก็เราจะสังเกตที่ไฟทางด้านข้างอะค่ะ ทั้งสี่แถบเนี่ยให้มันติดตั้งแต่สีฟ้าสีแดงสีเหลืองจนไปถึงสีขาว ถ้าทำได้ภายใน สามสิบ วินาทีเนี่ยเราก็จะมีของรางวัลแจกให้ค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้กำลังแรงนิดนึงนะ
อันนี้คือให้พี่แก้มสาธิตได้เลยค่ะ
อ๋อ ไม่ก็ส่งชื่อบูธเขาเลยเหนื่อยน้อยแต่เหนื่อยนานอ๋อ
อ่างั้นเราก็สาธิตเลยค่ะ
คือยังไงคะพัดเลยเหรอคะ ค่ะและนี่ก็เป็นของรางวัลที่พวกเรานะคะได้ไปร่วม จากการเล่นกิจกรรมมานะคะจากบูธต่างๆที่ทางบริษัทปิ่นทองเนี่ยได้จัดทำขึ้นนะคะ
อือหือก็คือพูดจริงๆก็คือไปรวบมาจริงๆนะคะ
ใช่
และที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแค่บูธของเรานะคะ แต่ยังมีบูธของโรงพยาบาลวิชัยเวช
อ้อมน้อย
อ้อมน้อยนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะคะ เป็นการตรวจสุขภาพเบื้องต้นตรวจสายตาด้วยนะคะในงานนี้
ใช่
ก็คือพูดได้คำเดียวเลยค่ะ ว่ามางานเดียวจบในงานเดียวจริงๆค่ะ เพราะว่าได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งกิจกรรมได้ทั้งของแจกของตัวอย่างด้วยนะคะ แล้วก็ยังได้ตรวจสุขภาพฟรีอีกด้วยนะคะ
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะคะก็อยากให้เพื่อนๆนะคะฝากติดตามช่อง
ค่ะ
YouTube ของเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ปิ่นทองหรือเพจปิ่นทองหรือเพจ
ใช่ค่ะ
ที เอ็ม ซี Health Plus นะคะ
ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆติดตามนะคะว่าเราอ่ะจะไปกันที่ไหนอีก จะจัดกิจกรรมอะไรอีก และถ้าคนไหนที่อยากคุยกับหนูกับพี่แก้มนะคะ ก็สามารถไปรับชมในไลฟ์สดได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็ขอตัวกันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี